ชื่อเรื่องการผจญภัยของครีสและฝูงเพื่อนสัตว์ป่า ตอนที่ 1 จุดเริ่มต้นที่ป่าใหญ่ วันหนึ่งในป่าใหญ่ที่สงบสุข ครีส เด็กชายผู้รักการผจญภัย ออกเดินทางสำรวจป่ารอบๆบ้านตัวเอง เขาตื่นเต้นที่จะพบเจอสิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอ ขณะเดินผ่านแม่น้ำเล็กๆ ครีสได้ยินเสียงลิงน้อย อิงกี้ร้องด้วยความดีใจ เฮ้ ครีส มาที่นี่ มาดูสิ อิงกี้โบกมือเรียกคริสจากต้นไม้สูง คริสยิ้มกว้าง เดินเข้าหา เจออะไรหรออิงกี้ อิงกี้ตอบ พร้อมกับชี้ไปที่นกแก้วเบลล่าที่เพิ่งจะบินผ่านหัวไป เบลล่ารู้ที่ลับในป่าใหญ่ มันน่าสนุกที่สุด เบลล่าโบยบินมาหยุดบนกิ่งไม้ใกล้ๆ ใช่ คริส มาเถอะ พวกเรามีแผนเล็กๆวันนี้ แฝงเต่าที่ยืนอยู่ตรงริมแม่น้ำก็ยิ้มอย่างใจดี พวกเธอนำทางไป ฉันจะคอยตามทีหลังนะ คริสจึงตัดสินใจเข้าร่วมการผจญภัยครั้งนี้ เขาไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันนั้นจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ตอนนี้จบแล้วนะ ไว้พบกันใหม่ในตอนหน้า นะเด็กๆ